จ้าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เจ๊ตู่อธิษฐานว่าถ้าเกิดเลขมาห้าสามเก้าเจ๊ตู่สิร้องเพลงถวายแม่ฮันนี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เจ
แม่ฮันนี่ครับ
มาแล้ว
อธิษฐานแม่ฮันนี่ครับ ตอนนี้เจตูครับ เจตูพารวยจุดธูปขอครับ
จุดธูปขอให้ไอ้เจเขียนไว้ให้มนทการเขียนไว้อยู่ว่า
อันไหนล่ะครับ
ถ้าเกิด
เจตูอันไหนอันไหนอันไหนธูปเฮาอันไหน
เลข นี่นี่นี่อันนี้ล่ะนี่นี่
อันที่กำลังนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะเก้าหามาแล้วถ้าเกิดเป็นสามนี่ว่าตีเป๊ะ
โอ้เก้าห้า
แต่ว่าเจตู่คิดว่ามันต้องนับขึ้น ถ้าละทีเจตู่ต้องเป็นห้าเก้าเพราะว่ามื้อนั้นเจตู่ไปขอนำปู่ดอนเพิ่นได้ไอ้ได้อัน
เอาพี่น้องทั้งพุ่นกับจุดคือกันเพื่อนครับ
ห้าสามเก้า
ก็เลยว่าค่าเลขตรงกัน
แม่นถ้าเลขตรงกันมื้ออื่นสิจังสิร้องเพลงถวายเพิ่นมื้อนี้สิขอไปพักก่อนคือว่าเว้ามาแต่บ้านว่า ถ้าไปฮอดนี่ช่วงแลงนี่สิร้องเพลงถวาย เพลงหนึ่งเพลงขอร้องเพลงขอ แล้วก็ถ้าเกิดได้สามถ้าเกิดแตกก็จังสิมาแก้บนจังซี่นะคือเว้ามานำทางบัดนี้มื้อนี้ก็เลยว่าก็เลยมาไหว้เพิ่นก็เลยขอว่าถ้าเกิดเลข ตรงกันกับที่ให้มนทการเขียนไว้ที่ไปขอเพิ่นมานี่คือว่าห้าสามเก้านี่กับสี่ห้านี่ มาสองโตห้าโตนี่มามาภายในธูปดอกนี่นี่ เจตู่จังสิร้องเพลงถวายมื้ออื่นบัดนี้พอดีให้แม่ที่เสื้อแดงๆแหมเลาชื่อว่าอิหยังบุหยิบธูปให้เพราะว่า
นอมแม่นอม
จ้าแม่น้อมหยิบธูปให้ขอรุ่นโตที่สามถ้าเกิดโตที่สามมานี่บัดติม่วนแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้คือว่าถ้าเกิดเป็นลัทธิเจตู่ต้องนับขึ้นก็จะต้องเป็นห้าเก้าค่ะแต่ว่ารอโตที่สาม
แต่ว่าห้าเก้าศูนย์ตรงปิงปองอยู่เด้อ
บ่แน่เพราะว่าหัวกลมๆมาแล้ว
นี่บ่
<laughs> อีหลีกลมๆมาแล้วค่ะ กลมๆมาแล้วน้องเบลคันบ่เก้ากะศูนย์
เอาสิบ่ได้ตัวเดียวกับน้องเบลบ่ครับ
อย่าว่าเด้อก็ได้ตัวเดียวกันบ่ซื้อตัวอื่นเลยค่ะ
คือเมิดนี่เห็นบ่
เลขชน ทุ่ม
ทุ่มหมด
ล่ะค่ะ
มัดมีเด้อครับตัวนี้
น่าจะเป็นศูนย์ละเจ้
โอ้ย
พี่น้อง
หรือว่าเก้า
คนคิงลูก
ที่เพิ่นได้ตัวใด
ศูนย์คือศูนย์ล่ะเจเบลคือศูนย์ล่ะ
หรือว่าเก้า
เพราะว่าเก้ามันต้องหักหัวลงแล้ว
คือตัวไหนครับคือตัวไหน
ศูนย์นี่หลีเบลแม่ศูนย์นี่หลีค่ะ
ศูนย์
เก้าห้าศูนย์บ่ครับ
เก้าห้าศูนย์ค่ะ
แม่นตรงปิงปองเดียวเลย เอ้าเพิ่นให้เราแล้ว
อ๋อตรงกันกับน้องเบล
แม
เพิ่
่
เลย
นให้เราแล้วตรงเลย
เพิ่นเฮามาเที่ยแรก
ชนกันเลยครับกับน้องเบล
ชนกันเลยค่ะ กับน้องเบลพี่น้องน้องเบลได้ตัวนี้บ่
ได้แล้วศูนย์เก้าห้านี่แหละจับปิงปอง
แม่
มาครั้งแรกคือกัน
ครั้งแรกคือกันเจตู่ก็มาครั้งแรกป๊าดตรงกันคักตรงกันแน่พี่น้อง ตรงกันทั้งสามโตเลยบัดนี้บ่ซื้อแล้วโตอื่นบัดนี้ จัดมันโตนี้แล้วเพราะว่ามันตรง
เอามัดมีแล้วบ่เจ๊
แม่นถ้าเป็นลัทธิเกตูนี่จะเป็นศูนย์ห้าเก้า ต้องนับขึ้นค่ะ งวดก่อนนี่เจ๊ตู่ได้ ไอ้ได้สี่ห้าห้าก็ยังอั่นเออห้าห้าห้าสี่นับขึ้นก็เลยได้ได้ตัวนี้ล่ะ ได้ไอ้สี่ห้าห้ามันก็มาออกห้าห้า
ครับพี่น้อง เอฟซีเบิ่ง
งวดนี้จัดเลยคือห้าเก้าเก้าห้าศูนย์ห้าเก้าสามตัวอาจสิมาเด้อเบลเอ้ย
เบิ่งตัวเลข ศูนย์ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์เด้อพี่น้องครับ
อืม
หรืออย่าลืมหกห้าศูนย์ครับ
ได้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 ป๊า
อย่าลืมหกห้าศูนย์นะครับ
ดศูนย์อีหลีเบลค่ะ
มุ่นลึงกึ่ง
ไปชนกันเลยกับน้องเบลครับ
ม่นลึงคึงเลยชนกันกับน้องเบลพี่น้อง ได้แล้ว
พี่น้องเบิ่งอันสีแดงๆเด้อครับอันสีแดงๆนอกนั้นมันกระถูกมันหลายครับ หลายคนเนาะครับ
ธูปมันหลาย
ศูนย์อีหลีงาม
เออศูนย์อีหลี
เลขงาม
เก้าห้าศูนย์ครับเบิ่งเก้าห้าศูนย์นะครับ
ตัดเลนหมุนหกประตูตามจัด
หมุนหกประตู
แมน
ไป
ครับ
แมนจ้ะแมนป๊าด
อย่าลืมเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อ
แมนอยู่พศอีหลีล่ะ
ให้หมุนด้วยครับ
ได้แล้วบาดนี้
ป๊าดที่โทษพี่น้องเอ้ยเอาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ จังไดล่ะว่าตรงกันกับน้องเบลว่าซั่นเจ๊ตู่รุ่นใส่สามแต่ว่าสามบ่มาเป็นศูนย์พี่น้องเป็นศูนย์น้องเบลก็ได้ตัวนี้ค่ะ พี่น้องน้องเบลบอกว่าจะอัดให้หนักเลยงวดนี้ว่าซั่นว่า เพราะว่าตรงกันคักตรงกันแน่กับเลขปิงปองของน้องเบลเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เพิ่นก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือศูนย์ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดจังหนึ่งก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะรวยๆกันทุกท่านค่ะ อันนี้แคปหน้าจอไว้นะจ๊ะเป็นตัวเลขของเจตู่มดสุโตแล้วพี่น้อง ขอนำแม่ฮันนี่กับขอนำปูดอน ได้ตัวเลขตัวเดียวกัน อะไรจะตรงกันขนาดนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆพี่น้องค่ะ